สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภิญญณี ณ พัทลุง ตำแหน่งนักวิชาการหลักประกันสุขภาพ สังกัด สปสช เขต สิบสอง สงขลา วันนี้จะนำเสนอชี้แจงประเด็นการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเรื่องในส่วนของกองทุน การดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยเอดส์ ผู้ป่วยวัณโรค และ ผู้ติดเชื้อเฮปาไตติสซีนะคะ สำหรับการบริหารกองทุนเอดส์หรือผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ประเด็นสำคัญคือในส่วนของ อาร์ อาร์ ที ที อาร์ นะคะ จะเปลี่ยนเป็นการจ่ายแบบ Fee Schedule ตามผลงานบริการรายเดือน ผ่าน แนป สำหรับหน่วยบริการ สสจ และ ซี บี โอ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วนะคะ และสามารถจ่ายแบบโครงการสำหรับ ซี บี โอ ที่ยังไม่สามารถขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการโดยทำสัญญาที่ สปสช เขต ส่วนบริการทางคลินิก เรื่องการตรวจ เอส ที ไอ เราจะจ่ายตามผลงานบริการรายเดือนให้กับหน่วยบริการต่างๆ ผ่านโปรแกรม แนป ค่ะสำหรับปีนี้ประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะมีการยกเลิกการจ่ายงบ คิว ไอ นะคะ ทีนี้จะมาดูรายละเอียดกันว่ากรอบการบริหารงบบริการผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ
กรอบการบริหารงบบริการผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับปีนี้จะเหลือเพียงแค่สองกรอบด้วยกันเท่านั้นนะคะ ก็คือกรอบที่หนึ่ง บริการรักษาด้วยยาต้านไวรัสและบริการที่เกี่ยวข้อง กรอบที่สอง บริการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี กรอบที่หายไปก็คือในปี กรอบที่หายไปจากปี หกสี่ นะคะ ก็คือกรอบในเรื่องของงานคุณภาพ ซึ่งจะให้การสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการ เดิมทีเราจะจ่ายอยู่สองเรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือในเรื่องของ Same Day เอ อาร์ วี กับในเรื่องของผู้ป่วยติดเชื้อที่เข้ารับการรักษาและยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็ตัดไปนะคะเหลืออยู่เพียงแค่สองเรื่องตามที่กล่าวในข้างต้นนะคะ มาดูกรอบที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในคอลัมน์สีเหลืองนะคะ เรื่องบริการการรักษาด้วยยาต้านไวรัสบริการที่เกี่ยวข้อง ขอบเขตการให้บริการแบ่งออกเป็นห้าเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่ง การให้คำปรึกษาและการตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี แบบสมัครใจ หรือเรียกง่ายๆว่า วี ซี ที นะคะ ตรงนี้ สปสช ยังคงชดเชยเป็นชดเชยเป็นค่าบริการตามผลงานการให้บริการ และสนับสนุนทั้งถุงยางและสารหล่อลื่นเหมือนเดิมนะคะ สำหรับ ขอบเขตบริการที่สอง คือยาต้านไวรัส ยาลดไขมันเพื่อการป้องกันและการรักษา ยังคงสนับสนุนในรูปแบบของยาเช่นเดิมค่ะ กรอบที่ขอบเขตที่สามนะคะ การตรวจชันสูตรทางห้องปฏิบัติการ จ่ายเป็นค่าบริการตามผลงานการให้บริการนะคะ ขอบเขตที่สี่ สนับสนุนค่าบริการรักษาและให้คำปรึกษาแก่ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์นะคะ สปสช.ยังคงชดเชย ทั้งในส่วนของบริการการรักษาและให้คำปรึกษาแก่ผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเอดส์และสนับสนุนทั้งถุงยางอนามัยและสารหล่อลื่นค่ะ โดยจ่ายเป็นผลงานค่าบริการ ตามการให้บริการนะคะ ขอบเขตที่ห้า คือการตรวจคัดกรองและตรวจยืนยันติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ซี หรือ เฮปาไตติส ซี นะคะ ตรงนี้เป็นเฉพาะการตรวจคัดกรองและการตรวจยืนยันไวรัสตับอักเสบ ซี เท่านั้นนะคะ และเป็นเฉพาะในกลุ่มผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ โดยที่สปสช.จะจ่ายเป็นค่าบริการตามผลงานที่ให้บริการค่ะ สำหรับกรอบที่สองที่อยู่ใน คอลัมน์สีเขียวนะคะ เป็นในส่วนของบริการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะ ขอบเขตการบริการแบ่งเป็นสามเรื่องด้วยกันนะคะ หนึ่ง บริการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือเราเรียกสั้นๆว่า อาร์ อาร์ ที ที อาร์ นะคะ สปสช.ชดเชยทั้งในเรื่องของค่าป้องกัน ค่าบริการป้องกันและถุงยางอนามัยกับสารหล่อลื่นค่ะ การจ่ายชดเชยเนี่ยจะจ่ายตามผลงานบริการกรณีที่เป็นหน่วยบริการนะคะ แล้วก็จ่ายตามโครงการกรณีที่เป็นหน่วย ซี บี โอ ต่างๆค่ะ ขอบเขตที่สองก็คือบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันการติดเชื้อและติดตามผู้ติดเชื้อหรืองานศูนย์องค์รวมนะคะ ตรงนี้สปสช.จ่ายเป็นรายโครงการตามที่กำหนดนะคะ ศูนย์องค์รวมไปทำงานร่วมกับโรงพยาบาลในการดูแลผู้ติดเชื้อนะคะ ขอบเขตสุดท้ายนะคะก็คือบริการ เพรพ นะคะ ตรงนี้สปสช.จะจ่ายเป็นค่าบริการตามผลงานการให้บริการ สนับสนุนในรูปแบบของยาและสนับสนุนถุงยางอนามัยและสารหล่อลื่นค่ะ
แนวทางการจ่ายชดเชยนะคะ สำหรับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสและยาลดไขมัน การตรวจวินิจฉัยแลบพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ซี บี ซี Fasting Blood Sugar Creatinine Cholesterol Triglyceride เอส จี โอ ที เอส จี พี ที การตรวจ ซี ดี โฟร์ การตรวจ viral load หรือการตรวจ ดี อาร์ นะคะ ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การคีย์ข้อมูลก็คือจะต้องคีย์ชดเชยเป็นยา เอ่อ โทษค่ะ คีย์ชดเชยเข้าไปในโปรแกรม แนป นะคะ ในส่วนของเรื่องยาเราจะชดเชยเป็นยา แต่ในส่วนของพวกแลบต่างๆนะคะ จะชดเชยเป็นเงิน แต่ประเด็นที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงไปในปีนี้ก็คือการตรวจ chest X-ray ในผู้ป่วยที่ติดเชื้อเหล่านี้นะคะ เดิมทีจะต้องคีย์ในโปรแกรม เอ็น เอ พี ณ ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราจะให้ทุกท่านให้คีย์เบิกในโปรแกรม เอ็น ที ไอ พี นะคะ และสปสช.ก็จะชดเชยกลับคืนไปให้เป็นเงินค่ะ ส่วนบริการการให้คำปรึกษาและการตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี โดยสมัครใจนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า วี ซี ที การให้คำปรึกษาการบริการการตรวจ แอนตี้ เอช ไอ วี และก็ถุงยางอนามัยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเฉพาะในส่วนของการกระจายถุงยางอนามัยเท่านั้นนะคะ เดิมทีสปสช.จะจ่ายถุงยางอนามัยไปหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะคะทำให้โรงพยาบาลบางที่มีปัญหาว่าสถานที่ในการเก็บรักษาถุงยางอนามัยไม่เป็นปลอ และก็บางครั้งการกระจายลงไปให้ผู้รับบริการเนี่ยอาจจะอาจจะเกิดการตกค้างอยู่ที่โรงพยาบาลเยอะนะคะ ดังนั้น สปสช.ก็จะเปลี่ยนแปลงวิธีการกระจายถุงยางอนามัยดังนี้ คือ หนึ่ง จะกำหนดโควต้าแต่ละหน่วยบริการ สอง หน่วยบริการสามารถกำหนดการจัดส่งรายเดือน ว่าต้องการให้สปสช.ส่งไปให้เดือนละเท่าไหร่นะคะ โดยการคีย์เข้ามาในโปรแกรม เอ็น เอ พี ค่ะ แล้วก็ สาม หน่วยบริการสามารถตรวจสอบโควต้าจำนวนการจัดส่ง และจำนวนคงเหลือได้ที่โปรแกรม เอ็น เอ พี ในเมนูการบริหารจัดการยานะคะ ส่วนการให้บริการเรื่องยาต้านไวรัสเพื่อป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี จากมารดาสู่ทารก การป้องกันการติดเชื้อภายหลังการสัมผัสเชื้อนะคะ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ สปสช.ยังคงชดเชยเป็นเงินและยานะคะ สาม ยาต้านไวรัสเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้อ และการให้ยาต้านไวรัสเพื่อป้องกันทั้งเรื่องของการจัดบริการ เอ้าไงดีวะพูดผิด
ไม่เป็นไรไม่ตัด
อ่า เริ่มใหม่ได้ไหม
ไม่ไม่ครับ
เริ่มเริ่มแค่นี้ค่ะ สำหรับในเรื่องของยาต้านไวรัสเพื่อป้องกันนะคะ ในส่วนของบริการป้องกันการติดการสัมผัสเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ หรือว่า เป๊ป นะคะ เราจะจ่ายออกมาเป็นยาต้านไวรัสเพื่อการป้องกัน การจัดบริการให้คำปรึกษาครั้งแรก การให้คำปรึกษาหลังตัดสินใจกินยานะคะ การตรวจ แอนตี้ เอช ไอ วี การตรวจ ซี อาร์ ซี แอล หรือการตรวจในเรื่องของ เอส ที ไอ นะคะ หรือการตรวจการตั้งครรภ์หรือถุงยางอนามัยต่างๆนะคะ สปสช.ยังเคยชดเชยเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะค่ะ ชดเชยคืนเป็นเงินยาและถุงยางค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญและค่อนข้างจะมีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะคะ ก็คือการตรวจคัดกรองและการตรวจยืนยันไวรัสตับอักเสบชนิด C นะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าการตรวจในเรื่องของเฮปาไตติส C ตรงนี้เป็นกองทุนที่แยกออกมาเฉพาะผู้ป่วย เอดส์หรือว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ งบของการตรวจติดตามเฮปาไตติส C ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของเหมาจ่ายรายหัวตามปกตินะคะ แต่เฉพาะผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ เราจะมีการแยกออกมาจ่ายต่างหาก ดังต่อไปนี้ค่ะ เช่น การตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ C นะคะ การตรวจ Anti เอช ซี วี โดยวิธีการ automate เราจะจ่ายอยู่ที่ สามร้อย บาทต่อครั้งการตรวจด้วย Rapid Test จะจ่ายที่ เจ็ดสิบ บาทต่อครั้ง การตรวจยืนยันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด C นะคะ หรือการตรวจ เอช ซี วี Viral Load เราจะจ่ายให้ที่ สองพันสามร้อย บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็การตรวจประเมินการรักษา การตรวจสภาพความยืดหยุ่นในตับนะคะ เรามี สาม วิธีให้เลือกตรวจได้นะคะ โรงพยาบาลหรือแพทย์ผู้ทำการรักษาสามารถเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าทำทั้งสามวิธีนะคะ คือสามารถเลือกได้ว่าโรงพยาบาลของเรามีศักยภาพหรือว่าตัวผู้ป่วยเนี่ย พร้อมที่จะตรวจแบบไหนนะคะ เลือกได้สามวิธีดังนี้นะคะ สปสช.ก็จะชดเชยให้ตามวิธีใดวิธีหนึ่ง ราคาตามที่เห็นนะคะ แล้วแต่วิธีการตรวจค่ะ ตรงนี้จะชดเชยเป็นเงินให้นะคะ ส่วนในหมวดที่สองในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือที่เราเรียกกันว่า อาร์ อาร์ ที ที อาร์ นะคะ ปีนี้จะมีการปรับนะคะ ปรับวิธีการแบบการชดเชยค่ะ เดิมทีเราจะทำมันเป็นโครงการ มีการทำนิติกรรมสัญญา และส่งผลงานเข้ามาตามโครงการนะคะ สปสช.จะแบ่งจ่ายเป็นงวดงวด สองถึงสาม งวด แล้วแต่ผลงานการให้บริการนะคะ แต่ปีนี้จะมีการจ่ายแบบ fee schedule นะคะ ตามผลงานการให้บริการรายเดือนผ่านโปรแกรม แนป สำหรับหน่วยบริการที่ให้บริการด้าน เอช ไอ วี ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ อย่างเช่นโรงพยาบาลต่างๆ หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ หรือ ซี บี โอ ซึ่งขึ้นทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ สำหรับ ซี บี โอ ที่ยังไม่สามารถขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการได้นะคะ เรายังคงเปิดโอกาสได้ทำสัญญาที่สปสช.เขตได้เหมือนเดิมค่ะ แต่สำหรับค่าบริการทางคลินิก ในเรื่องของ เอส ที ไอ นะคะ จะเปลี่ยนเป็นจ่ายตามผลงานรายเดือนให้กับหน่วยบริการผ่านการคีย์ในโปรแกรม แนป ค่ะ สองจุดสอง ในเรื่องของงานศูนย์องค์รวมนะคะ ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง มีการทำสัญญาทำงานตามโครงการกับมูลนิธิเครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือว่าเอดส์นะคะ ส่วนที่สามในเรื่องของการนำร่องให้บริการเป๊ปนะคะ ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ชดเชยเป็นเงินและยาค่ะ ในส่วนของ อาร์ อาร์ ที ที อาร์ นะคะ ทีนี้มาดูรายละเอียดกันนะคะ ในเรื่องของการชดเชย ยังแบ่งกลุ่มออกมาเป็นสองกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็คือในกลุ่มของ เอ็น เอส เอ็ม ที จี เอฟ เอส ดับเบิลยู แล้วก็ เอ็ม เอส ดับเบิลยู นะคะ เรายังเหมาจ่ายให้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อรายค่ะ ส่วนในกลุ่มของกลุ่ม พี วิก นะคะ เหมาจ่ายให้ที่ สี่พัน บาทต่อราย ส่วนตารางในเรื่องของการจ่ายชดเชยบริการทางคลินิกนะคะ ในเรื่องของการตรวจคัดกรองไม่ว่าจะเป็นโรคซิฟิลิส โรคหนองใน โรคหนองในเทียม หรือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก หรือมะเร็งทวารหนักนะคะ สปสช.จะจ่ายให้ตามรายการที่เห็นนะคะ ก็คือในเรื่องของซิฟิลิส หนองในและหนองในเทียม จะชดเชยให้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อครั้งนะคะ ส่วนในเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก หรือมะเร็งทวารหนัก เราจะชดเชยให้ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งค่ะ ตรงนี้นะคะค่าบริการเราจะเหมารวมค่าวัสดุอุปกรณ์ค่าขนส่งในการตรวจนะคะ แล้วก็การบันทึกข้อมูลเข้ามานะคะในโปรแกรม แนป ค่ะ ก็จบในเรื่องของในเรื่องของการดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี ไปแล้วนะคะ ทีนี้จะมาในเรื่องของกรอบการบริหารงบงบบริการผู้ป่วยวัณโรคนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยในเรื่องของกรอบการบริหารงบบริการวัณโรคก็เหมือนกันค่ะ จากสามกรอบจะลงมาเหลือสองกรอบนะคะ ก็คือเราจะตัดในเรื่องของงบคุณภาพในเรื่องของดอททิ้งไปนะคะ ดังนั้นก็จะเหลือเฉพาะในการชดเชยคือการดูแลรักษาด้วยยาวัณโรคและบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งบริการรักยารักษาวัณโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาสูตรพื้นฐานหรือสูตรดื้อยา และสองบริการตรวจและรักษาการติดเชื้อวัณโรคในระยะแฝง อย่างเช่น ตั้งแต่การตรวจติดเชื้อนะคะ แล้วก็การรักษาการติดเชื้อในระยะแฝงค่ะ สามก็คือการตรวจทางวัณโรคในห้องปฏิบัติการต่างๆนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจวินิจฉัย การตรวจห้องการตรวจทางแลบพื้นฐานนะคะ การตรวจวินิจฉัยวัณโรคดื้อยานะคะ หรือการตรวจติดตามเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนที่สี่ก็คือการดูแลรักษาผู้ป่วยวัณโรคที่มารับการรักษาและติดตาม ตรงนี้สปสช.ยังชดเชยเป็นยาและเงินเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกอย่างนะคะ ส่วนในเรื่องของการค้นหาบริการผู้ป่วยวัณโรคนะคะขอบเขตการรับบริการก็คือเราจะเน้นการค้นหาผู้ป่วยวัณโรคแบบเข้มข้นในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งตรงนี้จะมีเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง ผู้สัมผัสผู้ป่วยวัณโรคปอด สอง ผู้ต้องขังหรือผู้อาศัยในสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการ สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง สาม ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สี่ ผู้ป่วยโรคที่ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงนะคะ อย่างเช่นผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมน้ำตาลไม่ได้นะคะ ห้า ผู้สูงอายุมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบห้า ปีที่สูบบุหรี่ หรือมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังร่วมด้วย หรือมีโรคร่วมเป็นโรคเบาหวานนะคะ หก คือผู้ใช้สารเสพติด ผู้ติดสุราผู้ติดสุราเรื้อรัง เจ็ด บุคลากรสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานในหน่วยบริการที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสิทธิ์ว่างนะคะ ตรงนี้สามารถคีย์ข้อมูลเข้ามาในโปรแกรม เอ็ม ทิป ได้เลยนะคะ สปสช.จะจ่ายให้เป็นรายเดือนตามระบบ Streamlabs ค่ะ ส่วนในเรื่องของการรักษาด้วยยาต้านและวัณโรคนะคะ แล้วก็ส่วนที่เดี๋ยวนะมุดการรักษาด้วยยาต้านไวรัสและบริการที่เกี่ยวข้องเอ่อขอโทษนะคะ ตรงนี้
เอาเอาเริ่ม
เริ่มเริ่ม
เริ่มเริ่ม
อ่า
สไลด์นี้ใหม่
หน้า
เอาใหม่ดีกว่าอืมส่วนการตรงนี้ผิดแล้วเนี่ย ยาวัณโรคเนี่ย ไม่ใช่ไวรัส สไลด์อะเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรไปไปไป
แก้ได้ไหม เอามาจากส่วนกลางผิดละ อืม
พูดไปเลยครับ
ค่ะ ในเรื่องของงบบริการการรักษา โทษค่ะก็การบริการการบริหารงบบริการดูแลผู้ป่วยวัณโรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็คือในเรื่องของบริการรักษาด้วยยาต้านวัณโรคและบริการที่เกี่ยวข้อง สปสช.จะชดเชยเป็นเงินและยาเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การบริการค้นหาผู้ป่วยวัณโรคหรือ Active Case Finding ก็เหมือนที่บอกไปนะคะตารางนี้ก็คือเน้นซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลง ที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือเหมือนที่บอกว่าในเรื่องของการบริการ บริการกำกับการกินยาดอทนะคะ ก็คือยกเลิกไปค่ะ โดยจบแล้วนะคะสำหรับประเด็นเนื้อหาและการนำเสนอในส่วนของกองทุนผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือผู้ป่วยเอดส์และผู้ป่วยวัณโรค หรือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือผู้ป่วยเอดส์ที่มีภาวะเฮปาไตติสซีร่วมด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังมีคำถามหรือข้อสงสัยประเด็นใด สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สปสช.จะทยอยเข้าไปตอบหรือสำหรับคำถามที่น่าสนใจ เราจะมาพูดคุยกันในเวทีเสวนาในวันชี้แจงกองทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ